ครับเช้านี้ก็มาเปิด นะครับปั๊มน้ำใส่สวนนะครับผมนี่ เราทำมาตรฐานครับผมนี่ แล้วพาไปชมใกล้ๆครับ อันนี้จะเป็นพืชสมุนไพรนะครับฝั่งนู้นนะครับ สำหรับอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ก็จะมีพืชสมุนไพรแซมนะครับผมนะ แล้วก็สูบน้ำจากคลองนะครับคลองอยู่ด้านข้างอบตนะครับ เนี่ยเราก็สูบน้ำนะครับ คลองด้านหลังนะครับล้อมรอบอบตนะครับผม นี่ ปั๊มน้ำมอเตอร์ไฟฟ้าครับผมนี่ นะครับ นี่เป็นสวิตช์เปิดปิดครับผม ใช้อย่างดีครับนี่ ใช้ของดีเลยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พารับชมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม